โรงเรียนบ้านกกไฮโนนน้ำคำ ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลของโรงเรียน ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนบ้านกกไฮโนนน้ำคำ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามุกดาหาร เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม มีเขตบริการสองหมู่บ้าน ได้แก่ บ้านกกไฮหมู่สอง ตำบลคำชะอี อำเภอคำชะอี จังหวัดมุกดาหาร และบ้านโนนน้ำคำ หมู่ห้า ตำบลหนองสูงเหนือ อำเภอหนองสูง จังหวัดมุกดาหาร เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับอนุบาลสองถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีจำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนหกคน จำนวนนักเรียน สี่สิบสี่ คน โดยมีนายยุทธนาผิวขำดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา โรงเรียนบ้านกกไฮโนนน้ำคำ จัดกิจกรรมการเรียนการสอนตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงวันนี้ จนเป็นที่ยอมรับจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามุกดาหาร เครือข่ายคำชะอีคำบก ผู้นำชุมชน และผู้ปกครอง จนได้รับรางวัลและผลงานที่ภาคภูมิใจเป็นที่ประจักษ์ดังนี้ หนึ่ง ผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อยู่ในระดับ สอง เอ สอง ได้รับรางวัลดีเด่นสถานศึกษาพัฒนาการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สาม กีฬาเครือข่ายคำชะอีคำบกเกมครั้งที่ห้า ได้รับรางวัลชนะเลิศสองรายการได้แก่ การแข่งขันโยนบอลระดับอนุบาล และการแข่งขันเปตองหญิงคู่ สี่ ได้รับรางวัลอันดับสอง การสอบชิงทุนการศึกษามูลนิธิการประถมศึกษาอำเภอคำชะอี คือเด็กหญิงณัฐมนต์ สุวรรณไตร ห้า ได้ลำดับที่หนึ่งในการสอบพรีโอเน็ตเครือข่ายคำชะอีคำบก ระดับโรงเรียนได้ลำดับที่หนึ่ง ได้คะแนนเฉลี่ยร้อยละ ห้าสิบสามจุดหกสาม รายบุคคล ลำดับที่หนึ่งคือเด็กชายศิลภพพลซื่อ คะแนนเฉลี่ยร้อยละ เก้าสิบสองจุดแปดศูนย์ อันดับที่สอง เด็กหญิงณัฐมนต์ สุวรรณไตร คะแนนเฉลี่ยร้อยละ แปดสิบสองจุดสี่สาม โรงเรียนบ้านกกไฮโนน้ำคำ จัดกิจกรรมการเรียนการสอนช่วงสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา ระหว่างวันที่ แปดถึงยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดังนี้ ชั้นอนุบาล สอง และ สาม รวมกันมีจำนวน เจ็ด คน จัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบ on hand โดยครูไปแจกใบงานให้กับนักเรียน ตรวจงานติดตามนักเรียนทุกวันจันทร์ วันพุธ และวันศุกร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึง ส รวมจำนวน สิบสอง คน จัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบ on hand ตรวจงานติดตามนักเรียนทุกวัน ชั้นประถมศึกษาปีที่ สามถึงสี่ รวมจำนวน สิบ คน จัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบ on hand ตรวจงานติดตามนักเรียนทุกวัน ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้าถึงหก รวมกัน สิบห้า คน จัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบ on hand สี่ คน จัดแบบออนไลน์จำนวน สิบเอ็ด คน โรงเรียนบ้านกกไฮโนนน้ำคำ เป็นสถานศึกษาพัฒนาการเรียนการสอนตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงดีเด่น ในปีการศึกษาที่ผ่านมา ทำให้มีกิจกรรมต่อเนื่องมาจนถึงทุกวันนี้ได้แก่ หนึ่ง ปลูกพืชผักสวนครัว สอง ปลูกไผ่แล้ง สาม ปลูกกล้วยน้ำว้า กล้วยหอมทอง สี่ เลี้ยงปลาดุกในบ่อดิน ห้า เลี้ยงไก่ไข่ หก ปลูกมะนาว จากความร่วมมือของคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง และชุมชนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาได้แก่ จัดทำผ้าป่าศิษย์เก่าเพื่อจ้างครูสอนชั้นอนุบาล ทำเสาธง ลานหน้าเสาธง สนามตะกร้อ สนามวอลเลย์บอล ได้รับการบริจาคสิ่งของต่างๆ มากมายจากผู้ปกครอง